เหงื่อ
เงินออกไหม ไปกดเมื่อกี้ตู้มันบอกว่าไง
ยังเอาบัตรออกมาแล้ว
แล้วได้ตังค์ไหมอ่ะ
ไม่มีตังค์ใบใบเสร็จก็ไม่มีอะไรออกมาเลยมันไม่ดังกึกกักกึกกักเครื่อง
อ้าว
คุยแต่ว่าไอ้ ไปกดถึงก็กดไอ้นั่นใส่รหัสเลยใส่รหัสเสร็จแล้วก็
เออ
ถามยอดไอ้ไม่ไม่ถามยอดถอนเงินเลย
เออ
มันไม่ให้ไม่ให้ถามยอดให้ถอนเงิน
เออ
พอกดใส่ตัวเงินปุ๊บ
แล้วได้เงินมาไหม
กดตัวเงินปุ๊บแล้วก็มันขึ้นว่าถูกต้องไม่ถูกต้องแล้วบอกว่าถูกต้องกดไปถูกต้องแล้ว
เออ
ก็ก็ใส่ว่าถูกต้องปุ๊บมันขึ้นหน้าจอเป็นเลขศูนย์ตัวเดียวตรงตรงกลางเลยศูนย์ตัวเดียว
อ๋อตกลงว่าเงินได้ไหมอันนี้
ก็ไม่รู้นะนะมันมันไม่รู้นะ
อ้าวแล้วบัตรไปไหนอ่ะ
บัตรอยู่ในกระเป๋า
อ่า
บัตรอยู่ในกระเป๋า แต่พี่มาตีเมื่อกี้น่ะเขาไม่กดเหมือนกันเขาใส่ตัวเงินแต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่มันขึ้นเลขศูนย์เหมือนกัน
เออ เออ
เขาก็กดยกเลิก
เออ
แต่เขาเขาไม่ได้กดว่าถูกต้องอะไรเขากดยกเลิกนี่ก็กดยกเลิกเหมือนกันแต่ถึงบัตรนี้ออกมา
บัตรบัตรอยู่นี่
แต่ตัวนี้
แล้วเงินก็ไม่ออก
มันเงินไม่ออกแต่มันขึ้นเลขศูนย์
อ้าว มีสลิปอะไรเปล่า
ไม่มีไม่มีอะไรออกนั้นแล้วพี่มาตีเขากดเอา
ไปกดใหม่ดิลองกดใหม่ดิ โอ้หน้าเสียแล้ว
เหงื่อแตกก็
<laughs> เสียแล้ว
ที่จะไปตู้
หน้าเสีย